เฮ้ย
เสียงเสียงอะไรวะพี่น้ำโคตรเสียงดังเลย
ไม่รู้ แต่ว่าเสียงโคตรคุ้นเลยนะดิ
เฮ้ยพี่น้ำไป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 เถอะไป
เฮ้ย
มีว่ะพี่น้ำไป น่าจะเป็นหมี
ทุกคนไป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 ดิ มันน่าจะออกมากินไอ้นี้เนาะ
โอ้ เกาลัดเนี่ยเลย
เกาลัดแน่ๆเลย มันน่าจะออกมากินเกาลัดนะทุกคนนะ
ไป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  เรามีแค่มีดแล้ว นั่นน่ะไปปากปากอุ้ย
เฮ้ย อะไร
ตัวอะไรวะ
ทุกคนตัวอะไรก็ไม่รู้ โอ้สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับน้ำนะคะวันนี้น้ำก็พาพี่ๆเพื่อนๆทุกคนเข้าป่าอีกเช่นเคยอีกเช่นเคยนะคะวันนี้น้ำไม่ได้มาคนเดียวนะน้ำก็มากับน้องดิดนะคะ
สวัสดีครับผมผมดิดนะครับ
วันนี้เราก็อยู่ในป่าลึกเนาะ
ใช่พี่
ประเทศเพื่อนบ้านนะคะทุกคนแล้ววันนี้
ใช่ เราสองคนนะครับจะไปหาลูกไม้ชนิดหนึ่งนะจะเป็นลูกไม้อะไรร้อยทุกคนไปติดตามพร้อมกับพวกเราทั้งสองคนเลยนะ
ใช่ ทุกคนที่น้ำหยุดพูดไปเมื่อกี้น้ำตกใจนะเพราะว่าเมื่อกี้ทากมันเกาะขาน้ำอะ
ใช่ นี่นี่นี่พี่น้ำให้ดูใกล้ๆใช่
แล้วน้ำบอกไว้เลยว่าที่นี่เยอะมากๆใช่ไหมดิด
โอ้โหโดงเลยอ่ะพี่น้ำเนี่ยเป็นโดงเลย
นี่
พื้นที่เนี่ยมันแห้งแล้งนะทุกคน
เออ
มันแห้งมากเลยแต่ไม่รู้ว่ามันมาแบบเยอะมากๆนะพี่น้ำนะ
อือฮึ
นี่เป็นแค่ส่วนน้อยนะเดี๋ยวไปดูตอนที่เราไปหาลูกไม้ดีกว่า
ใช่เดี๋ยว ใช่ไหม
ใช่เราจะเจอโดงของมันที่แท้จริง
แต่ว่าถามว่าน้ำจะบอกไว้เลยทุกคนเส้นทางเนี่ย น้ำขอบอกไว้เลยถ้าเรามาเราต้องเดินตามเส้นทางเลยนะคะเราห้ามออกนอกเส้นทางเด็ดขาดนะคะเพราะว่ามันก็ค่อนข้างที่จะอันตรายเนาะ
ใช่
แต่ว่าที่เรามานี่ก็เนาะมันก็ไม่ได้ไกลมากเนาะ
ใช่ ไม่ได้ไกลครับประมาณสักกิโลหนึ่งประมาณกิโลถึงสองกิโลครับ
อ่ะฮะ อือฮึ โอเคทุกคนเพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อดีกว่าค่ะไป
ไป ระวังนะพี่นะ
เฮ้ย
ต้องระวังนะ มันเยอะจริงนะพี่นะ
อืม พี่มองไอ้นี้อย่างเดียวอะ โอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไง ค่ะทุกคนตอนนี้น้ำกับน้องดิดก็มาถึงดงของมันแล้วนะคะนั่นก็คือผลไม้ นี่เลยทุกคนเดี๋ยวน้ำจะชี้ให้ดู
นี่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 ตรงนี้ผมเก็บมาเมื่อกี้นะ
นี่ อ๋อนี่เกาลัดนะทุกคนเป็นดงของมันเลยนะ
นี่เป็นเกาลัดป่านะครับ ใช่ใช่
และตอนเนี้ย
มันร่วงเยอะมากเลยพี่น้ำร่วงเยอะมากๆดูเว้ยดูเว้ยเนี่ย
โอ้โหเยอะมากๆแล้วก็ ทากเยอะมากๆใช่ทุก
เนี่ยพื้นที่แบบเนี้ยเราห้ามเหยียบนะพี่น้ำคือ
ทุกคน
เหยียบนี้รู้เรื่อง
เฮ้ย เสียงอะไรอะ
ไม่รู้อะ
อ๋อแล้วเขาบอกว่าที่นี่มีอันนี้ด้วย อะไรนะหมี
มีเรา
ใช่
คือเราต้องพยายามส่งเสียงให้ดังไว้คุยกันดังๆไว้
ตอนนี้ระแวงไปหมดเลยทุกคน กลัวทั้งทาก กลัวทั้งอะไรก็ไม่รู้
ไปพี่น้ำเดี๋ยวเราเดินไปหาของ
ไปไปไป ไปเก็บก่อน ทุกคนไป นี่เนาะ เก็บตรงไหนดีดิ
ฮะ
เก็บตรงไหนเก็บพื้น
มีข้างหน้าตรงที่เรียบๆดีกว่าพี่
เออ เอาที่แบบว่าแห้งๆหน่อยอะ
เออเอาแห้งๆหน่อยดีกว่า
ไม่งั้นน่ากลัว
อืม
ทุกคนนี่ลูกนี้สวยนะ
ผมเนี่ยใช้ตีนขยี้เลยอะเพราะมันไม่ไหวพี่น้ำน้ำมันไอ้นี่เยอะเกินนะพี่
ใช่เหรอ หนามมันใช่ไหม
น้ำเยอะเกินเออ
พี่เอามีดเคาะ
อ๋อเออลืมมีดเฉยเลย
ใช่ต้องเอามีดมา
เออ
แล้วก็ แล้วก็ถ้าใช้มีดอะดี มันเจ็บมือ นี่ทุกคนเห็นไหมลูกสวยๆเลย เนี่ยดิสวย
อืม
สวยๆเลยเนี่ย แต่น้ำไม่กล้าเข้าไปนะ กลัว อันนี้มันโดนฝนไปบ้างแล้วไง
ใช่พี่
มันก็เลยดูเหมือนแบบชื้นๆขึ้นรา นี่ข้างในมันจะเป็นอย่างนี้นะทุกคน นี่เห็นไหม เป็น ขาวๆอย่างนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปหาข้างหน้ากัน ต่อ
โอ้น้ำ โอ้โหน้ำโอ้ คมนะน้ำคมมากเลยนะพี่น้ำนะ
โอ้โห พี่ไม่กล้าจับเลย
เนี่ยผมต้องใช้ตีนขยี้นะทุกคนคือวันเนี้ย ลืมเอามีดมาเฉยเลยมาห้ากองรันนะแต่ลืมเอามีดมา
<laughs>
เลยใช้ตีนขยี้เพราะมันมีหนามเยอะนะพี่น้ำนะ
ใช่
หนามเยอะจัดเลยอะนี่
ดีนะพี่เอามีดมา
เออ ผมก็เตรียมไว้แล้วแต่ผมรีบไปตอนระหว่างเรามาเนี่ย โอ้
นี่ทุกคนดูใกล้ๆ
นี่ครับ
เม็ดใหญ่นะ
นี่เม็ดใหญ่เบ้อเร่อแล้วก็สวยนะ
ใช่
คือบริเวณฝั่งเนี้ยชาวบ้านบอกว่า กินจนเบื่อนะพี่น้ำนะ
อือฮะเขาเขาก็เลยไม่มาหาแล้วนะ
กินจนเบื่อแล้วก็ ใช่แล้วก็แถวนี้เขาก็ไม่ค่อยนิยมซื้อขายกันนะ
อือฮึ
เพราะถ้าจะโอ้โหไปขายนี่มันก็ต้องขายไปที่เมืองไทยนะพี่นะ
ใช
แล้วอีกอย่างโหดูดิ
่
ระยะทางก็ไม่ใช่ใกล้ๆนะ มาค่อนวันละบ้างพี่น้ำนะ
ใช่
ใช้ตีนขยี้เอาเลย ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวยังไงพวกเราต้องไปทำสุกอยู่แล้วนะพี่น้ำนะ
ใช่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 
ไปเดี๋ยวไปหากันเรื่อยๆดีกว่า
ไป
พอนะ โอ้ อือหือ เสียแล้วกินอ่ะ
อืมเสีย อืม
อะไรพี่น้ำไม่เอาใส่กระเป๋าพี่อ่ะ อ๋อใส่ด้วยกัน
ไม่ใส่นี่ก่อนนะ
เออได้
พี่ทุบจนไอ้นี้มันแตกหมดเลย <laughs> เนื้อมันออกข้างนอกอ่ะ
อืม อืม
เนี่ยแต่ว่ากินได้
มันต้องใช้อะไรวะถึงจะแงะได้
ไม่รู้ แล้วก็ไม่กล้าจับด้วยนะหนามมันทิ่ม
อืมงานมันเยอะจริง ได้อยู่ หาเปลือกแก่ๆหน่อย หาเปลือกที่ยังเป็นน้ำตาลอ่อนๆอ่ะ ถ้าเอาถุงมือมานี่สบาย
ใช่เนาะมันต้องเอาถุงมือมาด้วยพี่นี่ไม่กล้าจับเลยเพราะมันทิ่มมือ
อืม ค่อยๆจับ นี่ปุ๊บอย่างนี้นะครับทุกคนก็อย่าถือสาผมนะผมก็จะเอาตีนขยี้อย่างนี้เลย นี่ออกมาแล้ว
อันนี้ไม่ได้
นี่ออกมาแล้วนี่
นี่ไงนี่เออนั่นน่ะ
ไม่ใช่ ออกมาแล้ว
น้องดิดก็จะใช้ตีนเลยนะทุกคน
ใช่ใช่
แต่ก็ไม่เป็นไรเรากินเอง
นี่ นี่
เนาะเรากินเองไม่ได้ให้คนอื่นกิน
นี่ ประมาณนี้ เดี๋ยวลองไปกัดให้ดูว่ามันยังกินได้อยู่ไหมนะพี่น้ำนะ
อ่ะฮะ
ลองกัดให้ดู เดี๋ยวผมลองกัดให้ดูนะว่ายังกินได้อยู่ไหม หรือข้างในจะเสียไหม นี่ทุกคน ดูนะไม่มีรอยเสียแม้แต่นิดเดียวเลยนะ ดูใกล้ๆนะยังเขียวอ่ะ มาเดี๋ยวผมจะ ลองเทสให้ดูนะครับว่าตรงที่ผมพูดเนี่ย ทากเยอะจริงหรือเปล่านะคือไม่ต้องทำอะไรเลยทุกคนคือเราไปหาเนี่ยบริเวณฝั่งเนี้ย ข้างๆข้างๆเนี้ยเดี๋ยวก็รู้ว่าทากเยอะหรือเปล่านะว่ามันเกาะขาผมมีสักตัวไหมอ่ะเดี๋ยวจะลองดูเลยนะพี่น้ำนะไปเดี๋ยวผมจะไปเทสให้ดูว่ามีทากหรือเปล่าไป
อือฮึ เหรอ ลองเลย
อ่ะโอเค
นั่นน่ะดูดิข้างในมีแต่ลูกสวยๆทั้งนั้นเลย
เออ
<laughs>
นี่คือการเทสนะว่ามีทากหรือเปล่านะคือไม่ต้องทำอะไรมากเนี่ยมาอยู่แถวๆเนี้ย สักพักหนึ่งเดี๋ยวก็มีเองครับ นี่ นี่นี่นี่มาแล้วมาแล้วสองตัวแล้วนี่สองตัวนี่
ใช่เหรอ
นี่นี่นี่มาแล้วเห็นปะสองตัวนี่
อ๋อเออเออนั่นไง
นี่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 มาแล้วเห็นปะ
โอ้ยมันเกาะรองเท้าแล้วดิ
ไม่ต้อง ก่อแล้วก็ก่อแล้วให้ดูใกล้ๆ
เกาะรองเท้าแล้ว
นี่คือผมจะพูดว่า
โอ้ยสองตัว
จริงหรือเปล่านะนี่
นี่ทุกคนเห็นไหมแป๊บเดียว
แป๊บเดียวจริงๆนะเนี่ยมาแล้วสองตัวเห็นปะ
นี่ สองตัว
ยังไม่ถึงสิบวิเลยนะพี่นะมาแล้วเนี่ยอันนี้แป๊บเดียวสองตัวแล้วนะ
เออ ไปไปเอาออกมา
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาออกเลยดีกว่า
อย่าเอาออกตรงนี้ดิ
ดูไกลๆกัน เนี่ยแป๊บเดียวมาสองตัวแล้วเนี่ย
ระแวงแล้วตอนนี้ ระแวงแล้ว
นี่ครับคือ ทากเยอะจริงๆนะนี่คือเราไปแป๊บเดียวนะคือผมไม่ต้องทำอะไรเลยคือผมเดินนี่แล้วก็ผมบอกว่า กลางวันเนี่ยไม่เท่าไหร่นะกลางคืนเนี่ย
กลางคืนนี้หนักกว่านี้
โอ้โหยังกระยุงเลยนะทุกคน กลางคืนยังกระยุงแล้วก็ช่วงเวลาฝนตกนี่โอ้โหมาเป็นฝูงผมจะบอกให้โอเคเราก็ต้องระมัดระวังตัวนะ
อือฮะ
หาไปเรื่อยๆระวังตัวว่าเออจะเจอไหมถ้าเจอเราก็ปัดปัดทิ้งไปนะพี่น้ำนะ
อือฮะ
พอไอ้พวกเนี้ยเราบอกเลยว่าฆ่าไม่ตายนะพี่น้ำนะ
ใช่
ฆ่ายากมากเลย คือ
โอ้
ตัดเนี่ยขยี้ไปอย่างเงี้ยเดี๋ยวสักพักมันก็ดิ้นมาเดือนเนี้ยมาอีกแล้วตัวหนึ่งเนี่ย
ใช่เหรอ
เออเนี่ย
นี่ไงแล้วก็ที่ดิดปล่อยอ่ะนั่นน่ะมันหันกลับมาหาดิดแล้ว
เหรอหันกลับมาหาผมอีกแล้ว
เออ นู่นไง นั่นน่ะอยู่ข้างหลังอ่ะ
เออเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
สองตัวมันกลับมาแล้ว
นี่นี่นี่ปะอันนี้ก็มาอีกแล้วเห็นปะ
เออ
ใกล้ๆเลยเห็นปะ โอ้แน่นอนจัดอะ โอเค
โหเยอะ
เยอะจริงพี่ดำเยอะจริง
เยอะ
โอเคเดี๋ยวเราหาไปเรื่อย
ทุกคน คนจะถ่ายให้ดูเพียงเท่านี้เนาะ
เออ
เกี่ยวกับทากไม่เอาแล้วดีกว่า
ไม่เอาแล้วขยะแขยงแล้วใช่ไหม
ตอนนี้
เรารีบมาหาดีกว่านะ
<laughs> เอ้ยดินนั่นน่ะมันจะถึงดิดอยู่แล้วสองตัว
นะ
ข้างหลังนั่นไง
อ๋อเออ เรารีบหาดีกว่านะจะได้รีบกลับไม่งั้นโอ้โหเยอะเกิน
เออเออเออ ใช่ ไม่งั้นมันก็มาหาเราเรื่อยๆอ่ะ
มาเรื่อยๆโอเคไป
อืออืออือแล้วมันมาไวด้วยนะ
หาดู
อือฮึ ทะลุกลางเลย ค่ะตอนนี้เราก็หากันได้สักพักหนึ่งแล้วเนาะก็เพิ่งได้แค่นี้เองนะคะก็ได้ยังไม่เยอะนะคะเพราะว่า ระแวงทากด้วยแล้วก็น้องดิดก็ได้ก่อไฟไว้สองกองสามกองเนาะเพื่อไล่ทากนะคะแล้วก็ได้เอาไอ้นี้มาด้วยเนาะดิดเนาะ
อืม
นี่
ภูมิปัญญาชาวบ้าน
ใช่นี่นะคะน้ำยาเส้นนะคะเราเอาไว้ฉีดตามขาเราเนาะเพื่อไม่ให้มันเกาะนะคะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราคงจะเก็บกันอีกสักพักหนึ่งแล้วก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วเนาะ
ใช่ ใช่พี่นะ
อ่ะ
เดี๋ยวหาดู โอ้แตกเลยพี่นะ
อืมเคาะมันแรงไงอย่างนั้นแหละถ้าเคาะกับมีดอะนะเพราะว่าพี่ทำเสียไป
<laughs> เพราะอะไร อืม
หลายเม็ดละ
อืมอืม
พี่เคาะกับมีดอะเหมือนมันแรงไปอะ
เดี๋ยวนี้นี่นี่ยังได้อยู่ อืมนี่ได้อยู่ได้
ได้ไหม อืมใส่นี้ อ๋อเม็ดใหญ่นะทุกคนเม็ดเนี้ยเห็นไหม ตอนนี้แมลงอะไรก็ไม่รู้ร้องแล้วนะ เฮ้ย
เสียงอะไรวะ
เสียงอะไรอะ
เสียงอะไรวะพี่น้ำโคตรเสียงดังเลย
ไม่รู้ แต่ว่าเสียงโคตรคุ้นเลยนะดิ
เฮ้ยพี่น้ำไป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 เถอะไป
เฮ้ย
หมีว่ะพี่น้ำไป ไปเป็นหมีวะ
ทุกคน
ไปนะ
น่าจะเป็นหมีนะทุกคนตอนนี้เราต้องกลับแล้ว
คน
ไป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 ดิ มันน่าจะออกมากินไอ้นี้เนาะ
โอ้ เกาลัดเนี่ยแหละ
เกาลัดแน่ๆเลย มันน่าจะออกมากินเกาลัดนะทุกคนนะ
ไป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  ไป ไป เรามีแค่มีดเล่มเดียวด้วย
ใช่
ถ้ามันมาเราก็สู้มันไม่ได้หรอกพี่
อ่าทุกคน น้ำคิดว่า
ไปไกลๆก่อนแล้วพี่
อือฮะ มันมากินเกาลัดแน่เลยเพราะเกาลัดเยอะด้วยอ่ะ ทุกคนเนี่ยเก็บได้แค่นี้เองนะ
อืม
มาไหม
เดินไกลๆให้ดีกว่าพี่ เดินห่างๆไป
น่าจะพ้นแล้วแหละ
ให้มันเลยต้นมันไปสัก ห้าร้อยเมตรก็ได้ ต้องเราคอยระวังหลังนั้น
ใช่
นั่นน่ะไปปากปากอุ้ย
เฮ้ย อะไร
ตัวอะไรวะ
ทุกคนตัวอะไรก็ไม่รู้ โอ้ตอนนี้เราแหวงทั้งหน้าทั้งหลังเลย
เออผมไปดูให้ตัวอะไรวะ งูเปล่าพี่
ไม่รู้เหมือนกัน
มันเสียงตืดทีเดียวเลย
ไปที่ ไปไปข้างหน้าก่อนดิ
ไปไปไป ไม่ไปดีกว่า เนี่ยเอาพักต้นไม้ต้นนี้ไป
เออ
อันนี้ก็ต้นเก่ารักนี่ว่ะ ระวังท่านะนี่ ไม่เกี่ยวท่าไหม
อ๋อมันตั้งได้โอ้โหเยอะด้วยทุกคน
โอ้โหเป็นฝูงเลย
เนี่ยค่ะ เฮ้ยเป็นฝูงเลยอะ
อืม
ไปไปไปดิไปข้างใน ไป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 
อย่างนี้แหละพี่แดดแรงดิ
เออเออเออ เอาแดดแรงๆหน่อยอะ
ตรงนี้แหละ ต้องพัก
โอเค
อ่ะพี่พูดก่อนเลยพี่
ค่ะทุกคน คาดว่าเมื่อกี้น่าจะเป็นหมีเนาะ โอ้ น่ากลัวมากๆเราก็คงจะเก็บเกาลัดได้แค่นี้เนาะ ต่อไปเราก็คงจะเดินทางกลับบ้านแล้วเนาะดิเนาะ
ใช่ครับผมว่าเดินกลับบ้านดีกว่าแค่นี้ก็พอกินแล้วพี่
คลิป อ่ะฮะคลิปนี้เราก็พาพี่ๆเพื่อนๆมาเก็บเกาลัดเนาะ
ใช่
ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ
ใช่ครับ
พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ